什么叫精进呢？
วิริยะคืออะไรอย่างน้อยก็คือการพยายามทำฝึกหรือปฏิบัติให้เป็นไปตามแผนของตัวเอง
至少是按照自己的计划去修去做和执行。我把它称为精进。
อาจารย์เรียกมันว่าวิริยะ ที่อาจารย์เข้าใจคือขึ้นอยู่กับการลงมือทำ
我所理解的精进就在于执行。
ความปรารถนาของฉัน
我的愿望，我的意识有没有提醒我，
จิตสำนึกของฉันเตือนสติฉันไหม ตอนนี้ฉันมีปัญญาไหม
我现在有智慧吗？
ตอนนี้สุขภาพของฉันแข็งแรงขนาดนั้นไหม
我现在的健康身体强壮吗？
ฉันอยู่ได้ถึง 30,000 วันไหม
我能活3 万天吗？我的境界有那么高吗？
สภาวะจิตของฉันสูงขนาดนั้นเลยไหม
对，
ใช่ ต้องเตือนตัวเอง
要提醒自己。
ถ้าไม่สูงขนาดนั้น
如果没有那么高，那
งั้นการบ้านที่ฉันควรทำฉันทำแล้วหรือยัง
我的应该做的功课我做了。
ตอนเช้าฉันควรตื่นกี่โมงเพื่อไปปฏิบัติธรรม
我早晨应该几点起床去来修行？
และฉันตื่นจริงกี่โมง
我几点起？对，我今天
การทำความดีวันละอย่างของฉัน
我的日行一善，我做了什么善事？
วันนี้ฉันทำความดีอะไรไปแล้ว แม้แต่ระหว่างการพบปะผู้คน
甚至是接人待物中，我有没有起烦恼心？
ฉันอารมณ์เสียหรือเปล่า ฉันมีอารมณ์โกรธ
我有没有
โมโหเรื่องไม่เป็นเรื่องหรือเปล่า
生闷气、生糊涂气？
อันที่จริงรวมถึงการปฏิบัติธรรม
其实包括修行，包括我们
รวมถึงพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันของพวกเรา
生活日常的行为之中的对错，都需要你来进行
ทั้งเรื่องถูกและผิด คุณต้องจริงจังระวังตลอดเวลา
时刻认真的把握，因为
เพราะพวกเรายังไม่ได้เป็นผู้ประเสริฐ
我们还并不是圣人，
พวกเรายังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์พวกเราไม่ได้ตื่นรู้และบรรลุอย่างถ่องแท้ดังนั้นเราเองจึงต้องทำตนเองให้ชัดเจนอยู่เสมอ
我们更没有成为佛菩萨，我们更没有大彻大悟，所以要时时的让自己清醒，
ต้องพิจารณาตนเองตลอดเวลา
时时的去所谓叫做关照自己，
นั่นก็คือการพิจารณาสมองของตัวเรา
也就是照顾好自己的大脑。
ฉันได้ทำตามในสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่
我有没有按照正确的事情在做？
เพื่อนร่วมปฏิบัติหลายคนที่ฝึกฝนกันมา 3 ปี 5 ปี
这个很多同修有的修了3 年的5 年的，我
บ่อยครั้งที่อาจารย์พบเจอพวกเขา
经常见到他们之后，我时常我就会问你最近还修吗？
ก็มักจะถามว่าช่วงนี้คุณยังปฏิบัติธรรมอยู่หรือเปล่า คนส่วนใหญ่ก็จะหน้าแดงแล้วตอบว่าก็ยังปฏิบัติอยู่
多数人呢就是脸一红，
อาจารย์เลยพูดว่าแล้วก็อายด้วยใช่ไหม
我说也害羞是吧？
ตอนนี้คุณอายต่อหน้าอาจารย์เพราะคุณไม่ได้ตั้งใจปฏิบัติ
我说你现在在我面前害羞就没好好修嘛，
บางคนมีความกล้าขนาดที่ว่า
有的甚至是胆大的是，
ได้รับใบเตือนสุดท้ายจากหมอแล้วอาจารย์
都拿到医生的最后通知书，还说师傅我
ฉันก็ยังปฏิบัติอยู่ ก็เป็นแบบนี้ไม่ได้ตั้งใจปฏิบัติ
也这样也不好好修，
แบบนี้อาจารย์นับถือมาก
这样我特别敬佩，
รู้สึกว่ามีวีรบุรุษที่พร้อมสละชีพยืนอยู่ตรงหน้าอาจารย์
我就感觉在我面前站着个活烈士。这个
จะรู้ได้ไง
不知道你哪一天突然间就过去了，
ว่าวันไหนคุณจากไปอย่างกระทันหัน
就这样我还不修，
ขนาดเป็นแบบนี้ก็ยังไม่ปฏิบัติ แบบนี้มันน่ากลัวมาก
这个确实很
คนทั่วไปบอกว่าคนที่มีความวิริยะอุตสาหะ
一般人说精进的人都等着医生那张判断书，
มักจะรอหนังสือชี้ขาดจากแพทย์จิตใจที่เฉยเมยของคนเรานี่นะ
所以人的这种怠慢心
ความวิริยะกับความเฉยเมยมันเป็นคำตรงกันข้าม
怠慢心呢，精进怠慢它是一个反义的。
ใจที่เฉยเมยนั้น
怠慢心严重到什么程度呢？
รุนแรงถึงขั้นไหนต่อให้จะต้องตายใน 15นาทีฉันก็จะนอนขี้เกียจไม่ลุกออกจากเตียง
哪怕下一刻死，这一刻我该睡懒觉我都不起床。
แม้ว่ากระดานชั้นบนของตึกจะถล่มลงมาทับฉันจนตายฉันก็จะพยายามไม่ให้มันไปก่อกวนฝันดีของฉันมันเป็นแบบนี้ใช้ชีวิตสับสนมึนงง
我的楼板要塌下来砸死我，我能尽量干扰我的美梦的，都是这样，就是好像真的在一种，
เหมือนคนที่เมาเหล้า
就像喝醉的那种糊涂人在
น่ากลัวจริงๆพฤติกรรมแบบนี้
生活着，这种行为
มันโง่เขลาจริงๆดังนั้นยิ่งคุณไม่ปฏิบัติ
真的愚昧。所以越不修越愚昧，
ก็ยิ่งโง่เขลามากขึ้น
越不修越愚昧，
สุขภาพก็ไม่ดีสมองก็ไม่แล่น
身体还不健康，头脑也不灵活，
ใจก็แคบขนาดนั้น
心胸还是那么狭窄。
มีแค่การปฏิบัติเท่านั้น
所以只有修，
ที่จะ
才能
ช่วยกระตุ้นพวกเรา
刺激促使着我们
ให้ฉลาดขึ้น
更加聪明、
มีปัญญาขึ้นใจกว้างขึ้น
智慧
ถึงจะทำให้เราปฏิบัติตนหรือจัดการเรื่องราว
才能带领我们做人做事的过程之中啊，
ได้อย่าง
更加
สมเหตุสมผล
那么合理、
มากขึ้น
合情可以更大的那个圣人所想象的
สอดคล้องกับระดับจิต ที่ผู้ประเสริฐผู้ยิ่งใหญ่จินตนาการ
那种境界。
ที่จริงแล้วคุณคือผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
其实你是个最大的胜利，一个好好精进修行，
เป็นผู้ปฏิบัติธรรม
不精进修行，
ด้วยความวิริยะอุตสาหะ
你就被这个现实的自己
คุณก็จะถูกทอดทิ้งจากตัวตนที่แท้จริงของคุณ
所给抛弃。
บางทีคุณอาจจะป่วยหนักตั้งแต่อายุยังน้อย
也许年纪轻轻就会病倒了，
อ่านหนังสือมาตั้งเยอะแต่ก็ยังทำเรื่องโง่ๆดังนั้นการปฏิบัติธรรมไม่เพียงแค่ร่างกาย
读了很多书还做着糊涂事，是这样。所以修不仅仅是身体，
พวกเราเรียกมันว่าปัญหาด้านสุขภาพร่างกายแต่ยังมีปัญหาของสุขภาพและระดับของจิต
我们这一个叫做身体的健康问题，还有个精神的健康的高度的问题。
การปฏิบัติธรรมสามารถแก้ปัญหาทั้งสองนี้ได้เมื่อฉันว่างฉันก็จะฟังคำสอนของท่านปรมาจารย์
修行就能改变这两个。你还说我是有空的时候我就听师父开示，
ฟังคำสอนจากปรมาจารย์
听很多修行的导师、
นักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย
禅师们开示，对我也是有帮助的，
มันเป็นประโยชน์กับฉัน
都会有，我相信。
อาจารย์ก็เชื่อว่ามี แต่
但是
ฟังสิ่งที่คนอื่นพูด
听别人的言论，
แค่นำพาสิ่งที่เรียกว่าแรงบันดาลใจและความรู้มาให้คุณ
仅仅给你带来的叫做启发和见识。可是你不去修，你没有从中真实的那种体悟。
แต่ถ้าคุณไม่ไปปฏิบัติ คุณไม่ได้เข้าใจมันอย่างแท้จริง ถ้าปฏิบัติเองอย่างจริงจัง
真正自己修，
ไปปรับใช้เอง
自己去用，
ความรู้สึกนั้นถึงจะเป็นจริงที่สุด
那个感受才是最真实的。只要你看这个电影，
ตราบใดที่คุณได้แค่ดูหนังแล้วบอกว่าว้าวที่นี่สวยมากเลย
哇，这个地方好美啊！
อย่างเช่นคลิปวิวธรรมชาติ
比如说拍一个风光片，
ที่สวยงาม
拍一个美景，
แต่มันก็ไม่ดีเท่ากับที่คุณได้ไปเห็นเองจริงๆความรู้สึกของการที่คุณได้เห็นเองมันต่างกันมาก
总不如你真实到了这个地方看那种感受，就是好大的差别。
ไม่ต้องพูดถึงเวลาที่คุณดูหนังฉากที่กำลังกินข้าวกันอยู่
更不要说你在看电影上在演吃饭，
ฉากที่
吃桃子，
กินลูกพีช
吃苹果，吃酸梅，
แอปเปิล ลูกพลัมเปรี้ยว
再喝点醋，
ซอสเปรี้ยว ดูคนกินเค้กอยู่ในภาพยนตร์
看人电影上吃蛋糕，
กับคุณที่ได้ไปกินมันจริงๆ
那你现实去吃呢，
ความรู้สึกแตกต่างกันสิ้นเชิง
完全不同的感觉。
ดังนั้นการปฏิบัติจริงถึงจะเห็นผลลัพธ์ที่แท้จริงได้
所以实修才能实证，不实修
ไม่ปฏิบัติจริง
是虚证。
ผลลัพธ์ก็ไม่จริง คุณคิดว่าคุณได้รู้แจ้งแล้วแต่ว่าระหว่าง
你以为自己觉悟了，但是还是那个觉悟的境界
สภาวะแห่งการรู้แจ้งกับคุณเป็นกระดาษสองแผ่นที่ไม่ได้เอามาติดกัน
和你之间是两张皮没有粘到一起。
ดังนั้นตอนฟังคำสอน
所以听开示的时候，觉得自己觉悟了，
รู้สึกว่าตัวเองบรรลุแล้ว ซาบซึ้งแบบสะเทือนฟ้าสะเทือนดิน
感动的惊天地。
พรุ่งนี้ตื่นเช้ามา
明天早晨醒来，
ก็ยังงี่เง่า
还是照样的
โง่เขลา
愚痴、
ขี้เกียจและวีนมั่วซั่วเหมือนเดิม
愚蠢、懒惰和乱发脾气。所以
ดังนั้นไม่ปฏิบัติจริงไม่มีความวิริยะอุตสาหะ
不实修、不精进，
ปัญหาแบบนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับพวกเราเลยแม้แต่น้อย
这种智慧和我们没有丝毫关系。
น่าเสียดายนะ
好可惜呀！
คุณไม่ใช่ไม่เข้าใจธรรมคุณเข้าใจธรรม
你不是不懂法，你懂得法，
เข้าใจหลักการแต่เมื่อถึงตอนปฏิบัติ
懂得道理，但是执行的时候
กลับไม่มีหลักการอะไรเลย
就一点道理都没有了，
น่าเสียดายมากอันที่จริงก็แค่ก้าวเดียว
好可惜。其实就差一步，
พยายามไปข้างหน้าอีกก้าวเดียวความคิดของคุณก็จะรวมกับปัญญาเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว
再往前努力一步，就是自己的那个意境和智慧就合二为一了，
คุณจะกลายเป็นคนที่มีปัญญา
你才是有智慧的人。所以，一个智慧的人的行为，
ดังนั้นพฤติกรรมของคนที่มีปัญญานั้น
首先就是
อย่างแรกคือ วาจาและการกระทำ
言行合一，言行是一致
เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
啊。所以佛教中有重要的三宝
ในพระพุทธศาสนาจึงมี3 ประการที่สำคัญคือศรัทธา
是信念心。所以我有信心
ปณิธานปฏิบัติ
就有信仰，
เมื่อมีความเชื่อก็จะมีศรัทธาเมื่อมีศรัทธาก็จะมีปณิธาน
我有信仰就有愿望，所以我有信，
ฉันเชื่อฉันมีปณิธานแต่ยังไม่ปฏิบัติ
我有愿望，就坚决不执行。嗨，
สิ่งที่อาจารย์จะบอกก็คือนรกไม่เคยว่าง
最后告诉你的是，地狱不空满，
คุณได้ไปแค่นรก
你只能下地狱。什么叫地狱呢？
นรกคืออะไร ทุกการกระทำของคุณทุกความสับสน
你所有的行为还是凡人
ทุกการกระทำที่ไม่ถูกต้อง
糊涂和不正确的行为，也就是还是在继续的伤害、
ยังคงทำร้ายต่อไปยั งคง โง่เขลาต่อไป
愚蠢。
เห็นได้ชัดว่าการพนันกำลังทำให้คุณล้มละลายฉันอยากพนันสักสองตั้งฉันฉลาดจะตายไปใช่ไหม
明明赌博让你倾家荡产，我要赌两把，你看我多聪明啊！这都是所谓
นี่คือเรื่องที่คนโง่จริงๆกระทำ
真正的愚蠢的人干的事情。
พวกเราก็ยังจะไปทำ เพราะว่าคุณไม่ตั้งใจปฏิบัติธรรม
因为你不去好好修，
ดังนั้นในการปฏิบัติทั้งหมดของพวกเรา
所以在我们整个修行之中，
บางครั้ง
有的时候
ก็รู้สึก
感受是美妙，
งดงาม บางครั้งก็ไม่รู้สึกอะไรเลย
有时候感受什么都没有的，
บางครั้งก็ไม่มีความมั่นใจ
有时候是没有信心，
บางครั้งเงินทองรูป
有时候还有很多
ชื่อเสียงโชคลาภสีสันมากมายกำลังดึงดูดคุณ
财色名利花枝招展在吸引着你，
สิ่งเหล่านี้เราทุกคนควรถือว่ามันเป็นบททดสอบในชีวิตของเรา
这些我们都应该把它当作对我人生的，
อย่าไปคิดจริงจังแล้วยึดติดกับมันเลย
别去当真的去执着它，
เมื่อคุณไปยึดติด
一旦去执，就
ก็
可能会上当受骗。
อาจ จะถูกหลอก
所以精进
ดังนั้นความวิริยะอุตสาหะ
啊，
ก็คือปฏิบัติตามแผนที่วางไว้
就是按照计划去执行，有愿望，我必须去执行它，
มีปณิธานฉันจะต้องทำมันให้ได้
才能成就你的
ถึงจะสามารถบรรลุขอบเขตที่สูงที่สุดในชีวิตคุณได้
最高的人生的境界。